สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของแอดนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรของแอดนะคะ ช่องของแอดฮานอยจะมีสูตรแอดแล้วก็มีสูตรร้านนะคะ ชอบสูตรแอดจัดสูตรแอดชอบสูตรร้านจัดสูตรร้านนะคะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ แอดขอให้ เอฟ ซี แตกนะคะ ปังปังปังนะคะ มีเงินเที่ยวสงกรานต์กันเนาะโอ้อยากได้สามตัวตรงแขนแขนเลยนะว่าสัน เอานี่ละค่ะแอดก็อัดคลิปเสร็จนะคะทำอะไรเสร็จก็จะไปจุดธูปให้นะคะ ขออนุญาตเลยนะคะ ช่วงนี้จุดตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า กลางวันนะคะ ตอนเช้าแอดกลัวแอดตื่นสายนะคะ และ เอฟ ซี ได้แนวทางช้า เนาะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไปจุดตอนกลางคืนนี้ละค่ะ วันโกนซะด้วยนะคะ วันโกน เดี๋ยวรอเลยเที่ยงคืนไปก่อนนะคะเอามันโมเมนต์มันเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือเปล่าคะนี่ แอดก็ไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ เพราะว่าที่บ้านเพิ่งทำข้าวต้มเสร็จนะคะ ข้าวต้มมัดค่ะทำข้าวต้มมัดเสร็จนะคะ <laughs> น่าจะน่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมั้งคะนี่ทำข้าวต้มมัดเสร็จ เอาไป กินกันค่ะ สงกรานต์เนาะใส่บงใส่บาตรหมดนั่นแหละ เอามาดูนะคะฮานอยของเราเข้าอะไรบ้างนะคะ เข้าอะไรบ้าง โอ้เก้าศูนย์หนึ่งปังปุริเย่มากเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหดมากเลยเนาะ มันก็ปังอยู่ด้วยค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวโอ้เสียดายนะคะ เพราะว่า เก้าสิบ มันมีแล้วนะคะ เก้าสิบ มันมีแล้วไม่งั้นได้เม็ดเดียวเลยนะคะและแอดก็เลยจับ ศูนย์หนึ่ง ให้นะคะ มาดูนะคะ เก้าสิบ เข้าอะไรบ้างนะคะ เก้าสิบ เนาะเด้งเลยนะคะนี่ เก้าสิบ นะคะ อันนี้ก็เข้าไปที่หนึ่งนะคะนี่เข้าไปที่เด่นหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะถ้าใครไปสามตัวนะคะ นี่เลยหลักร้อยใส่เลยตัวเจาะนะคะเอาตัวเก้าชุดก็จะได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ หลักร้อยของเรานะคะหนึ่งมันจะได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดปุ๊บจะได้โต๊ดทันทีนะคะ ได้โต๊ดเนาะหลักร้อยของเรานะคะ เดินปกตินะคะ หลักร้อยของเราเดินปกติเดิน วี ไอ พี นะคะนี่ ศูนย์กับหนึ่งนะคะ นี่เนาะก็เข้าตามนี้นะคะเก้าสิบนะคะโอ้มหากรรมไอ้เก้าศูนย์หกศูนย์นี่มันมันยังไม่หมดหรอค่ะ โอ้ยเก้าศูนย์หกศูนย์นี่เนาะนี่สามหน่อยเลยนะคะ เออปกติกาชาติแล้วก็กิจนะคะนี่ปกติกาชาติแล้วก็กิจตัวเน้นเลยนะคะ ตัวเน้นเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดตรงๆนะคะหกเจ็ดตรงๆเลย อันนี้ไม่มาเนาะมาเจ็ดสี่แทนนะคะ เอ่อตารางก็แตกไปนะคะเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์ หกเจ็ด เก้าศูนย์นะคะ เสียดายมากนะคะเอาเจ็ดเก้าหนึ่งมีตารางก็แตกนะคะ เออสร้างมาเถอะมันอยู่มันอยู่ในทางนี้นะคะ เราไปไม่ถึงนะคะ หกเก้าเด้งเลยนะคะ เปิดมาซะสวยงามเลยนะคะหกเก้านอยกิจเด้งนะคะ สี่ห้านะคะนอยพิเศษเข้าไปที่สี่ปกตินะคะ เข้าไปที่เก้านะคะ โอ้เสียดายอันนี้แอนให้เก้าศูนย์นะคะ มันมาหกนะคะ มันมาหกศูนย์ก็ไปหลักร้อยนู่นนะคะ ไม่งั้นแตกครบเจ็ดหน่อยเลยนะคะ ทุกคนแตกครบเจ็ดหน่อยเลยเนาะค่ะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งใครไปเก้าศูนย์บ่ค่ะ หนึ่งเก้าต้องไปหนึ่งเก้าบ่ถ้าไปหนึ่งเก้านี่ได้สามหน่อยนะคะ ได้สามหน่อย โอ้นี่ไงศูนย์เก้าโอ้มามาค่ะมามาปังกันไหมเนาะตัววิ่งตัวรูดนะคะ ก็อาจจะพอได้นะคะ ก็อาจจะพอได้เนาะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะวีมีวินของโอ้วินของร้านแตกยับเลยนะคะ วินสามตัวนะคะ เออแล้ววินของแอดวินของหลานอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูด้วยสายวินสายรูดนะคะ สายเจาะส่วนมากสายรูดที่ค่ะจะรอด สายรูดเราจะรอดนะคะ ได้แล้วก็ถอยนะคะฮานอยนะคะ ไม่ได้ทุกรอบเอาเม็ดเดียวเราไม่เข้ามาวันสองวันสามวันละเด้ค่ะหวยไปใส่ละ มีมีศูนย์หนึ่งมาหนึ่งหนึ่งนะคะ มีศูนย์หนึ่งมาหนึ่งหนึ่งนะคะ มาเก้าศูนย์ตัวนี้แทนนะคะ ตัวดิ่น เก้าศูนย์เก้าศูนย์โหดมากเลยนะคะ ทุกคนหวยโหดโหดเฮ้ย ออกโหดเฮ้ยได้นี่ ไอ้เก้าศูนย์หกศูนย์นี่แอดรู้สึกว่ามันจะออกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ จริงได้นี่ออกเป็นอาทิตย์แล้วแอดรู้สึกนะคะ มันก็คือออกโพดออกโพยแท้ ไอ้พรุ่งนี้สูตรของหลานมันจะไม่ตามตูดบสองห้าแปดนะคะ เพราะวันนี้มันแตกไม่ดีนะคะ มันแตกไม่ดีเนาะ แต่ว่าวินสามตัวดันแตกดีนะคะ สูตรของหลานเนาะ มาดูนะคะฮานอยรวมของวันที่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่งเป็นวันโกนกันเบิ้ลกันหามเลย ตายแล้วเลขทำไมมาอย่างนี้เนาะ เด่นนะคะเจ็ดแปดเก้าค่ะเด่นเจ็ดแปดเก้าสูตรรวมนะคะ เลขสูงเลยนะคะ เลขวันโกนวันพระซะเลยนี่ก็วันโกนซะด้วยนะคะ วันศุกร์วันโกนเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่นะคะแปดหกแปดห้าแปดสี่นะคะเก้าหกเก้าห้าเก้าสี่นะคะ เจ็ดแปดค่ะทุกคนเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดเม็ดเดียวนะคะ อันนี้ก็กลับหัวกันเอาด้วยไอ้ที่แอดติ๊กให้นี่ก็คือตัวเน้นนะคะเจ็ดแปดมาจากตรงนี้ค่ะ เพราะว่าแปดเก้ามีแล้วนะคะเจ็ด เจ็ดแปดยังไม่มีเราขึ้นเม็ดเดียวเจ็ดเก้าเจ็ดหกมีแล้วนะคะ สี่ห้าตรงนี้นะคะห้าหกมีแล้วเนาะห้าหก สี่ห้ากันนะคะศูนย์หนึ่งแอดตามเม็ดเดียวให้นะคะ แอดกลัวศูนย์หนึ่งมันมานะคะกลัวศูนย์หนึ่งมันมาเพราะว่าเม็ดเดียวเราไม่ออกนะคะมันอาจจะตามตูดก็ได้เนาะเผื่อใครชอบก็ลองดูนะคะ ถ้าตามสูตรเขาให้เก้าตัวเก้าตัวเก้าคู่เก้าชุดตรงนี้นะคะเอามาดูนะคะเจ็ดเก้าหกสี่นะคะแปดห้าศูนย์นะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหกนะคะเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหกนะคะสี่แปดเก้าสี่แปดหกสี่ห้าเก้าสี่ห้าหกค่ะทุกคนอันนี้ก็เลขทูบร้านยังไม่ออกเลยไม่รู้จะไปออกงวดไหนนะคะสองสี่เก้านะคะ สามสี่นะคะสามสี่นอยกิจนะคะพิเศษนะคะเจ็ดแปดนะคะปกติเก้าหกนะคะ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งนะคะกาชาศูนย์สามนะคะสามัคคีเจ็ดแปดนะคะพัฒนาหกเก้านะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ แอดให้ไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หลักร้อยยังอยู่ต่ำนะคะ หลักร้อยยังอยู่ต่ำเลยนะคะ มันจะแค่แรดไปลาวพัฒนาไหมเนาะสูตรนี้นะคะ ถ้าไปสูตรนี้ก็หวยบ่แม่นเก่าหาสิมาอีกบ่ <laughs> อ้าว ถ้าหมายถึงนะคะ ถ้าหมายถึงสูตรสูตรฮานอยนะคะ มันจะไปลาวพัฒนาใช่ไหมคะ มันก็สิบ่เก่าออกเก้าหาอีกบ่ค่ะทุกคนนี่ มันมีเก้าห้าซะด้วยโอ้เลขสูงอยู่นะคะ เลขสูงโอ้ตายแล้วทำไมน่ากลัวเทเนาะเลขวันโกนนะคะ เอาลองดูค่ะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่นำเสนอไปนะคะ นัดชี้ชะตาเลยเด้นัดชี้ชะตาค่ะ ศุกร์นี้นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี น่าจะเดินทางกลับบ้านสงกรานต์กันหรือเปล่านะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มาแจ้งข้อมูลนะคะ แอดขอให้ทุกท่านหมานทุกท่านเฮงทุกท่านปังทุกท่านโชคดีเลยนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ เอาไปลองดูนะคะเผื่อได้ค่ารถกลับบ้านเดินทางกันละบ่เนาะเอ้าผู้ใดสิมาอยู่ไลฟ์สดนำข่อยละบัดนี้ <laughs> มีใครไปไหนไหมคะสงกรานต์โอ้ผู้ใดเนาะสิมาอยู่ไลฟ์สดนำแอดบัดนี้แอดบ่ได้ไปไสบ้านหาหมู่แล้วค่ะ ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะหมู่เขาไปเล่นสงกรานต์เนาะ เจ้าก็บ่ไปไสบ่แอดบ่ไปเด้อค่ะฮ้อน มีแต่ญาติๆมานะคะ นี่เดี๋ยวก็เริ่มมากันอีกแล้วนะคะก๊อกสองค่ะก๊อกสองก๊อกแรกกลับไปแล้วนะคะ ก๊อกแรกกลับไปแล้วเนาะก๊อกสองกำลังจะมาบัดนี้ เจอกันนะคะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดหวยลาวพัฒนานะคะสิบห้านาฬิกาดีไหม เออเวลาเดิมนะคะ ที่เดิมเรานี่แหละค่ะสิบห้านาฬิกานะคะ มาพูดคุยกันมาโสกันนะคะ มาโสกันเลขตัวไหนนะคะ มาโสกันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ